สวัสดีครับ วันนี้ช่องเหน่อพารวยจะพามาอัปเดตในเรื่องของ Quantum computer นะครับกับเรื่องของ Bitcoin Bitcoin มันกำลังจะโดนโจมตีในเรื่องของที่มีเรื่องของ Quantum computer ที่มันเป็นระดับที่ต้องโดนแฮ็กหรือโดนเจาะข้อมูลหรือ การที่ Bitcoin จะมีปัญหาในอนาคตหรือราคาจะเปลี่ยนไป คนจะเทขายไหมนะครับ คนจะเลิกเล่น Bitcoin หรือเปล่า เลิกซื้อ Bitcoin เลิกเทรดกันหรือไม่นะครับ เพราะคนน่าจะต้องเป็นเรื่องกังวลในเรื่องของความปลอดภัย ค่าของเงินที่น่าจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะ Quantum computer กำลังจะเข้ามามีบทบาท ผมก็สงสัยครับว่า Quantum computer มันเกี่ยวข้องอะไร มันทำงานอะไรยังไงกับ Bitcoin มันจะมีความสำคัญยังไงนะครับ เพราะ Bitcoin เนี่ยผมจะบอกว่าเขาทำงานบนบล็อกเชนเนาะอ่า ความปลอดภัยมันก็มีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะการแฮ็กข้อมูลก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับ เป็นการขุดการสารพัดอย่างในการที่จะทำเพิ่มมูลค่าของตัว Bitcoin เอง ในทุกๆเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญใหม่ๆ เหรียญมีม เหรียญไซตามะ บี ที ซี ทุกๆเหรียญใน Bitcoin นะครับ เราก็จะรู้จักกันอยู่แล้วในนักเทรด Bitcoin ซึ่งข่าวเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ย ก็ได้ยินมาว่า Quantum computer จะเข้ามามีบทบาท ที่จะมาลบล้างเข้ามาแฮ็กเข้ามาเจาะระบบของ Bitcoin จนทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปในตลอดกาลในอนาคต ผมก็เลยเฮ้ย เริ่มสงสัยและเริ่มกลัวแล้วครับว่าจะไหวเหรอนะ มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐานมา เล่าให้ทุกคนเพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับ ผมมองว่าการที่ Quantum computer ที่จะมาเจาะในระบบภายในจากเดิมมันต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีเลยในการเจาะระบบของ Bitcoin เนี่ย มันอาจจะล่นระยะเวลาเป็นเสี้ยววินาที เป็นนาที หรืออะไรต่างๆที่มันไวขึ้นรวดเร็วมากขึ้น เพราะ Quantum computer ต้องต้องเจาะระบบนะครับของ Bitcoin เพื่อปรับเปลี่ยนราคาหรือเจาะหรือแฮ็กอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้คนที่ถือ Bitcoin เนี่ยต้องเทขายแน่ๆแหละ เพราะราคามันน่าจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมอยากให้ทุกๆคนมามองอีกมุมนึงนะครับ มองอีกมุมนึงว่านักพัฒนาระบบของ Bitcoin ก็ไม่น่าจะทำให้ Bitcoin อยู่กับที่เนาะ อ่าเขาก็ต้องพัฒนาเพื่อให้เจาะยากเข้าไปอีก ใช่ไหมครับ มันต้องมีการพัฒนานะครับ อาร์ แอนด์ ดี ไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาในเรื่องของ develop ไปตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ควอนตัมมันเจาะได้เร็วขนาดไหน ผมมองว่า ทุกวันนี้ Bitcoin ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ นักการเจาะระบบการ password หรืออะไรก็แล้วแต่ในการเจาะระบบของ Bitcoin ผมว่ามันก็น่าจะนะไม่หยุดนิ่งอะครับ ไม่ไม่รออยู่เฉยๆให้เขามาเจาะอย่างเดียวนะครับ ผมมองว่าคนที่ถือ Bitcoin อยู่ เพราะคนเหล่านี้ผมเคยไปอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเพราะเราเข้าใจและกลัวการการที่จะโดนเจาะการที่จะไม่ถือ Bitcoin ย้อนกลับไปห้าปีที่แล้วเขาก็คิดแบบนั้นณวันนี้เขาตัดสินใจซื้อเมื่อห้าปีที่แล้วณวันนี้ดูครับราคาของ Bitcoin ไปอยู่ที่สองล้านสอง ผมว่าทุกๆคนอย่าเพิ่งตื่นตูมอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ก็ ผมยังถืออยู่เอาง่ายๆเลย ผมยังถือต่อ ผมยังมั่นใจอยู่สำหรับ Bitcoin ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาครับว่า Quantum computer เนี่ยมันจะทำยังไงกับ Bitcoin ได้บ้าง อ่าโอเค ฝากไว้